สวัสดีครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ พามาเบิ่งผานบุกเบิกนะครับ ใบ 26 นิ้วนะครับ ใส่รถไถใหญ่นะครับ อยู่หน้าร้านเฮามีหลายครับ เพิ่นด้านหลัง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามารีวิวคร่าวๆ ลูกค้าถามเข้ามานะครับ หาผานหกใบ 26 นิ้ว ใส่รถรุ่น M รุ่น M ก็นี่เพิ่งเข้ามาเลยครับนี่ ไถเพิ่งเสร็จเลยครับ ไถเสร็จแล้วก็เอามาขาย คือเก่า ไถเสร็จแล้วเอามาขายครับ รับซื้อคือเก่าแหละครับ ตัวนี้ 29,500 นะครับ ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ใบเต็มๆ นะครับ งามๆ นี่ ใบดีทุกใบนะ โครงสร้างก็ดีครับ ปล้องเล็ก ปล้องเล็กนะครับ ใบเต็ม สภาพโดยรวมสวยนะครับ สีสันเดิมๆ บ่ได้ล้าง บ่ได้ล้างครับ ผู้ใดหาอยู่นะครับ 29,500 นะครับ ส่งฟรี 100 กม. นะครับ อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ แวะเข้าเบิ่งกันได้นะครับ สภาพก็โอเคอยู่ ใครสนใจก็กริ๊งกรางกันเข้ามาครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์ครับ 0870341562 ครับ ฝากนำครับ ขอบคุณครับ